พ่อค้าจ๋า วันนี้ขอไข่เจียวกับปูขอแบบเด็ดๆแบบพ่อค้าเลยนะคะ
แต่ว่าอาจจะต้องระวังเผ็ดหน่อยนะครับ เพราะว่าพ่อค้าแซ่บเกิน
เออพ่อหนุ่มงั้นลุงขอ ข้าวไข่เจียวสักจานนะ แลกกับ เครื่องปรุงเปลี่ยนใจ
นี่ลุงเพี้ยนอีกแล้วเหรอ วันก่อนก็หลอกเอาผ้ายันกันผีมาให้เนี่ย
นี่ถ้าหนูไม่เชื่อนะ ลองเปิดใจสักครั้ง
เอาก็เอา ก็แค่ของไร้สาระ
แค่ไข่เจียวธรรมดา ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า ไข่เจียวมาแล้วครับ
เดี๋ยวมันไม่แฟต เฮ้ย
เฮ้ย ทำไมข้อมือฉันมีแต่หนังเหี่ยวๆนี่ผิวคนแก่ไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ฉันกลายเป็น
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมีเล็บเจลด้วยวะ นี่มันร่างสาว
เฮ้ย นี่มันเล็บฉัน เฮ้ย
นี่ ลุงกับออยสลับร่างกันเหรอ
สงสัย ใส่ผงปรับจิตผิดซอง
แก นี่ฉันจะไปหาแฟนฉันคืนนี้แล้วแกจะให้ฉันใส่เสื้อเก่าๆหนังแก่ๆอย่างนี้ไปเหรอ เฮ้ยฉันไม่ยอมนะแกไม่ยอม
สรุปคือ ไข่เจียวจานเดียวเนี่ยถึงขั้นสลับร่างเลยเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราต้องอยู่ร่างนี้อีก1 วัน และใช้หัวใจที่เข้าใจ ถึงจะคืนร่างได้
หัวใจพ่อแกสิ นี่แกจะให้ฉันอยู่ในร่างเก่าๆแก่ๆเปื่อยๆเพี้ยนๆอย่างแกเนี่ยเหรอฉันไม่เอาหรอกไม่ เฮ้ย โอ้ย ข้าวเย็นนี่ไม่ได้กินเลยเนี่ย ยังให้มายืนตากแดดอีก เฮ้ยมีแฟดเลย
โอ้ย ชีวิตผู้หญิงนี่มันดีจังเลยวะ แค่ถ่ายรูปลง story IG คนก็กดหัวใจเพียบเลย
เออลุงมั่นใจไหมเนี่ยว่าจะกลับคืนร่างเดิมได้อะ
แถวนี้ใช่ไหมอะ ที่มีข่าวว่าคนสลับร่างกันอะ
คุณเป็นใครครับเนี่ย
ฉันเป็นเจ้าของเครื่องปรุงสลับจิต ที่นายเอาไปใช้อะ แล้วก็ลุงเนี่ยขโมยมา
แล้วมีวิธีแก้ไหมฮะ
มี แต่คุณสองคนต้องเข้าใจกันด้วยหัวใจจริงๆนะ
โอ้ยฉันน่ะไม่เข้าใจลุงหรอกลุงหลอกลวงคนอื่นเข้ามาตลอด
ทำไมหนูชอบตัดสินคนที่ภายนอก นี่หนูรู้ไหม ที่ลุงพยายามหาเครื่องรางของขลังมาแลกกับข้าว เพื่อที่ลุงจะไปแจกให้กับคนไร้บ้าน
ลุงไม่ใช่ขอทานเหรอคะ หนู ขอโทษลุงนะคะหนูเข้าใจผิดมาตลอดเลยอะ
จริงๆแล้วลุง คือเจ้าของหมู่บ้านโครงการนี้ ลุงก็ขอโทษหนูด้วย ที่เอาชีวิตหนูมาทดลอง
คิดถึงร่างนี้จังเลย กลับมาเลย เอ้ย อ่ะ หมวกไป อ่ะเอาแว่นไปด้วย
สุดท้ายไข่เจียวหนึ่งจานก็ทำให้ทุกคนกลับมาเข้าใจกันได้สินะครับ
เพราะคนใดที่ถูกเจียวจะเป็นคนเดียวที่ถูกใจ ฉันไปแล้วนะบ๊ายบายหมดนาทีแล้วอ้อลืมไป มีเมนูไข่ดาวย้อนอดีตนะเดี๋ยวมาให้กิน